ที่ลานกลางหมู่บ้านแบ่งปัน ทุกวันอาทิตย์ชาวบ้านจะนำผลไม้มาแบ่งปันและชั่งน้ำหนักด้วยตาชั่งวิเศษ
ว้าว ผลไม้เยอะแยะเลย วันนี้พวกเราจะแบ่งยังไงนะ
เราแบ่งองุ่นได้ ยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย และส้มได้ สี่สิบส่วนหนึ่งร้อย นะจ๊ะ
ลุงภูมิ ทำไมถึงแบ่งองุ่นเป็นเศษยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยล่ะคะ
ก็เพราะการแบ่งเป็นหนึ่งร้อยส่วนมันง่ายต่อการเข้าใจไงล่ะ และที่สำคัญมันสามารถเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ง่ายด้วย ดูนะ ยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย คือในหนึ่งร้อยส่วน มีองุ่นอยู่ ยี่สิบห้า ส่วน เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าร้อยละยี่สิบห้าก็ได้ หนูลองคิดดูสิ ถ้าเศษ สี่สิบส่วนหนึ่งร้อย จะเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์
เศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยก็เท่ากับสี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละสี่สิบ
ในที่สุดก็เข้าใจ เก่งมากๆ
เพื่อนๆรู้ไหมว่าเราสามารถเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยให้อยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะ เช่น เศษห้าสิบส่วนร้อยก็เท่ากับห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละห้าสิบไงล่ะ